ดีนะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เราอยู่ปีโน่ลาเต้ ตอนแรกจะมาสั่งกาแฟกินแหละผมว่ารอคงจะนานแน่นอนเลย วันนี้ฝนตกนะครับแฉะหมดทั้งตัว ลูกค้าก็เยอะมากนะครับนี่ครับบรรยากาศรอบ หลายๆอย่างทั้งรอบเลย ก็จะเป็น จุดเช็คอินจุดหนึ่งนะครับของเขาค้อ ตอนแรกจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับเขาขยายมาเพิ่ม จะอยู่หลังวัดผาซ่อนแก้วนะครับ เนี่ยมองลงไปเห็นวัดผาซ่อนแก้วเลย ตอนแรกก็จะรอกาแฟแต่ว่าคงจะนานน่าดูเพราะว่า คนเยอะมาก ก็เลย ไม่สั่งดีกว่า เพราะว่า ได้นัดรุ่นพี่ แหมแกใจเอามากนะครับที่ต้อง อาร์ สิบห้า ขี่รถตามมาจากขอนแก่นนะ จริงๆนัดมาตั้งแต่ตอนเช้าด้วยกันแหละ แต่แกบอกว่าแกพักผ่อนน้อย แกเลยขอตามมา ก็เดี๋ยวไปนัดเจอกับแกอยู่ที่ปั๊มปตทแคมสนครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ลง เขาค้อด้วยกัน ดูสภาพรถผมครับ กับรถน้องอัพ นี่นึกว่าหายาเป็นเอนดูโรนะวันนี้ อากาศดีมากผมว่าถ้าขับรถยนต์มานะ <laughs> ดูหมอกครับ
บิ๊กไบค์ไม่ถามหารถยนต์
รถสูงเกินนะครับเอาเข่าไปเตะเบาะ ขากลับไม่รู้จะได้เล่นโค้งเลยบอกว่าดูแล้วน่าจะยากนะครับ ก็เมื่อกี้ฝนตกค่อนข้างแรงนะครับ แต่บรรยากาศบนเขาเนี่ยฝนตกแล้วเนี่ยหมอกจะสวยมากบอกเลย แต่ว่าเราต้องทำเวลานะครับเพราะเราต้องกลับขอนแก่น ตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้ว bye bye เปียโนลาเต้ ยังไม่ได้กินกาแฟเลย ขอบคุณมากครับ เนี่ยครับข้างหน้าเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ นี่สวยมากดูวัดผาซ่อนแก้ว ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ ใครมาก็ต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องมาไหว้พระ แต่วันนี้เราไม่มีเวลามา ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเรา ไหว้ตรงตอนเราผ่าน ทางค่อนข้างชันนะครับ และทางไม่ดีด้วย ไบเกอร์อย่างนี้ต้องระมัดระวัง ดูครับสวยมากครับสาธุ ผมยกมือไหว้ไม่ได้นะเพราะว่าปล่อยแฮนด์ไม่ได้เลย ไม่งั้นเอาไม่อยู่ โอ้เส้นไหนเนี่ย อ๋อเส้นนี้ใช่ไหม เพราะว่าไปตรงนั้นจะไปหลังวัดนะถ้าผมจำไม่ผิด ว่าจริงๆน่าจะกลับได้ทุกเส้น แต่ตรงนั้นน่าจะเข้าข้างหลัง น่าจะมาถูกแล้วแหละ ดูครับสวยมากครับโอ้โห ในโกโปรน่าจะเห็นชัดหมดครับสาธุ ในโกโปรน่าจะเห็นเป็น landscape เลยแหละ ต้องค่อยๆลงครับเกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำไม่พอต้องเบรกต้องกอด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นที่ดิน อาจจะลื่นได้ นี่อันนี้ทางเข้าข้างหน้านะครับ ก็ไปจอดรถแล้วก็เดินชมวัดเดินสักการะบูชา คลิปที่ทำมาแต่ละคลิปก็เป็นความทรงจำของผมที่ได้ขี่รถไปนู่นไปนี่นะครับ ใครติดตามก็ขอบคุณมากๆจากใจนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจที่อยากทำคลิปให้ดูเรื่อยๆอาจจะไม่เหมือนมืออาชีพทำนะผมเพราะว่าผมไม่ได้เก่งการตัดต่อวิดีโอเท่าไหร่ จะเป็นคลิปวิดีโอดิบๆที่ อาจจะเสียงลมเข้ามาเยอะๆ <laughs> เพราะอุปกรณ์ผมก็ไม่ได้ใช้ของแพงด้วย วันนี้ก็ถือว่า มาเขาค้อก็คุ้มนะครับได้เที่ยวหลายที่เหมือนกันต้องบอกอย่างนี้เลย ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็น ทั้งรีสอร์ททั้งบ้านพักโฮมสเตย์นะครับ ขากลับก็น่าจะอดเล่นโค้งครับดูแล้วเพราะว่า ฝนตกเซ็งเลย ก็ธรรมดาครับมา มาตอนหน้าฝนก็ต้องทำใจหน่อย แต่ยังว่าก็ไม่ว่าง นานๆว่างทีครับ นี่ครับ ซ่อนแก้ววิลแลนด์โฮม โอ้โหสวยงามเลยครับ น่าจะเป็น สร้างบ้านขายเลยแหละคงที่ดูแล้วไม่น่าไม่น่าจะใช่แบบรีสอร์ทนะ น่าจะเป็นโครงการเลยแหละ อ้าวเฮ้เฮ้ ถนนแห้งโว้ย เดี๋ยวขากลับคงแห้งกว่านี้ ถ้าแห้งก็มันแหละครับขากลับ แต่ว่าก็ ต้องดูพี่ต้องด้วยนะครับ ไม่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 ทิ้งแกดีกว่า แห้งเสือ นะครับนัดแกอยู่ที่ปั๊มปตท.แคมสน ก็ถือว่าถ้ากลับขอนแก่นเวลานี้ก็กลับได้เวลาดีนะครับ แสดงว่าเส้นนี้ไม่ไม่ตกนะครับ ไปตกตรงที่เราขึ้นไปปีโนลาเต้ อย่างว่าครับเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆกับ กับท้องฟ้าอากาศบนเขานะมันจะตก ตกแบบกระปิบกระปอยเป็นจุดเป็นจุดไปอ่ะ นี่ก็ น่าจะเป็นสวนอะไรอย่างนี้นะครับ ซ้ายมือ เป็นไร่ งั้นเดี๋ยวผมอัดน้ำมันเต็มถังไว้เลยดีกว่า เอาเก้าห้าเต็มถังครับ